รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนชุมชนบ้านหนองบัวแดง ปัจจุบันโรงเรียนชุมชนบ้านหนองบัวแดง ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบเจ็ด หมู่ เก้า ถนนสุภวงศ์รำลึก ตำบลหนองบัวแดง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง โรงเรียนเปิดให้บริการตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายขันทอง เด่นพันธ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายหาญศึก ภารหัน วิสัยทัศน์ โรงเรียนชุมชนบ้านหนองบัวแดง เน้นพัฒนาผู้เรียน ให้เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำประชาธิปไตย ใช้เทคโนโลยี มีชุมชนร่วมประสาน บนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม คำขวัญประจำโรงเรียน ปัญญาเลิศ เชิดชูคุณธรรม เลิศล้ำสุขภาพดี ชีวีมีสุข คติพจน์ประจำโรงเรียน ปัญญาโลกัสสมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก สีประจำโรงเรียน สีแดง สีเหลือง อักษรย่อ บ จุด ด จุด โรงเรียนมีบุคลากรดังนี้ ผู้บริหารสองคน ครู ยี่สิบห้า คน ครูอัตราจ้าง สี่ คน ลูกจ้าง หนึ่งคน มีนักเรียนทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบ คน ด้านผู้เรียน นักเรียนเป็นคนเก่ง นักเรียนปฏิบัติตนตามค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ
คงเกรียงไกรต้องเริ่มต้นกันในโรงเรียนดีประจำตำบล
งานอาชีพ
โรงเรียนดีประจำตำบล
นักเรียนมีสุขภาวะที่ดี
ชุมชนเชิดชู โรงเรียนดีประจำตำบลของเราทุกคนชุมชนเชิดชู ร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันสู้สู่ประตูคุณภาพแห่งการศึกษายุคใหม่ มีคอมพิวเตอร์แลบภาษากีฬาดนตรีสวยสะอาดร่มรื่นดีมีทั้งความปลอด
ด้านครู
สร้างชนสร้างชาติ
หลักสูตร
เกรียงไกร
การออกแบบการเรียนการสอน วิจัยในชั้นเรียน
เรียนดีประจำตำบล
ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี
โรงเรียนเราดีประจำตำบล โรงเรียนเราดีประจำตำบลครูบาอาจารย์ศิษย์ทุกคนขอปฏิญาณตนร่วมสร้างสรรค์สังคมไทยเริ่มต้นจากโรงเรียนเป็นหัวใจถวายในหลวงของปวงชาวไทย
ด้านผู้บริหาร
ประจำตำบล
คุณลักษณะการประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี การบริหารจัดการ
ทั้งเจ็ดพันตำบลของคนไทยจะก้าวหน้าอีกไกลโดยปฏิรูปการศึกษา
ด้านอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ ความสะอาด
เป็นทศวรรษที่สองที่นำพารัฐบาลเดินหน้ากระทรวงศึกษาเดินตามเร่งกระตุ้นปลูกฝังจิตสำนึก
ความร่มรื่นสวยงามด้วยร่มเงาธรรมชาติ
ให้ชุมชนตำบลเห็นดีเห็นงามว่าการศึกษาจะพาชุมชนก้าวล้ำนำหนุนส่งลูกหลานสู่อนาคตสดใส
ความปลอดภัย และปลอดสารเสพติด
โรงเรียนดีประจำตำบลของเราทุกคนชุมชนเชิดชู โรงเรียนดีประจำตำบลของเราทุกคนชุมชนเชิดชู ร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันสู้สู่ประตูคุณภาพแห่งการศึกษายุคใหม่
แหล่งเรียนรู้
มีคอมพิวเตอร์แลบภาษากีฬาดนตรีสวยสะอาดร่มรื่นดีมีทั้งความปลอดภัย สร้างชนสร้างชาติมั่นคงเกรียงไกร สร้างชนสร้างชาติให้มั่นคงเกรียงไกรต้องเริ่มต้นกันในโรงเรียนดีประจำตำบลโซโล
ด้านความร่วมมือของชุมชน
โรงเรียนดีประจำตำบลของเราทุกคนชุมชนเชิดชู โรงเรียนดีประจำตำบลของเราทุกคนชุมชนเชิดชู ร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันสู้สู่ประตูคุณภาพแห่งการศึกษายุคใหม่ มีคอมพิวเตอร์แลบภาษากีฬาดนตรีสวยสะอาดร่มรื่นดีมีทั้งความปลอดภัย สร้างชนสร้างชาติมั่นคงเกรียงไกร สร้างชนสร้างชาติให้มั่นคงเกรียงไกรต้องเริ่มต้นกันในโรงเรียนดีประจำตำบล